สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ ข่าวด่วนนะครับ นักข่าวด่วน อี พี นี้ครับคงจะตอกหน้าไอโรนได้นะครับ เราไปฟังนะครับ ทนายนะครับ ภานุวัฒน์นะครับ ได้เคย อธิบายเรื่องนี้ไปแล้วนะครับ ในเรื่องที่สคหนึ่งตรงนี้ นะครับ แล้วก็ช่วงนั้นมีทีมป่าไม้ครับ ลงทีมยักษ์ภัยลงตรวจสอบต่อหม้อ เดี๋ยวนะครับ เราไปฟังตอกหน้าไอโรนสักหน่อยครับ
เอ่ออย่างนี้นะครับ ผมขอชี้แจงตรงนี้ก่อนก็คือว่า
ฟังฟัง
หลังจากที่มีคำพิพากษา ในเรื่องนี้แล้วนะครับกับไล่นะฮะ แล้วก็ปรากฏว่า ทนายท่านหนึ่งนะครับ ก็น่าจะไปถ่ายเอกสารในสำนวนนะครับ ก็มีคำพิพากษานะครับของศาลนะครับ อันนี้คือทำ
คือ นี่คือพื้นที่ตรงนี้ใช่ไหมพิพากษาตรงนี้นะ
พื้นที่ตรงนี้ฮะพื้นที่ตรงนี้ครับพิพากษานี่เลย แล้วก็ เอ่อทนายท่านนั้นก็กับพวกเนี่ยนะครับก็ไปยื่นขอให้ป่าไม้ศูนย์ป่าไม้ตรวจสอบนะครับ
ศูนย์ป่าไม้มุกดาหารนะโอเคครับผม
ใช่ฮะตรวจสอบตรวจสอบโดยมีอ้างถึงนะครับคำพิพากษาคดีอาญาที่เก้าเจ็ดหนึ่งคือคดีที่ที่แปลงนี้นะครับ
ครับผม
ครับแล้วต่อมาก็มีลำดับสามคือคำเบิกความ พยานจำเลยของนายประดิษฐ์ซึ่งไปเป็นพยานในคดีนี้
ครับ
ในฐานะผู้ขายแล้วก็เป็นเจ้าของสคหนึ่งนะครับครับ
ครับผม
แล้วก็ข้อสี่นะครับ สำเนาเอกสารแจ้งการครอบครองสคหนึ่งอันนี้คัดมาจากศาล
ครับ
นะครับ ไปร้อง ให้ตรวจสอบแล้วก็เรื่องฟอกเงินนะครับกับศูนย์ป่าไม้นะครับ
ครับผม
ทีนี้ผมขอเรียนอย่างนี้ในคำพิพากษาหน้าที่เก้าเนี่ยนะครับ
อ่า
เหตุที่แพ้คดีคดีคดีนี้นะครับ จำเลยที่หนึ่ง คือนายชัยพลเป็นจำเลยที่หนึ่ง
อ่าครับผม
นำสืบพยานอ้างว่าซื้อที่ดินมาจากนายประดิษฐ์เชื้อตาคมนั้น จำเลยที่หนึ่งมีเพียงสำเนาแบบแจ้งการครอบครองที่ดิน เอกสารหมายรอสี่ก็คือแบบครอบครองสคหนึ่งนะครับ
โอเคโอเคครับครับ
ซึ่งเป็นสำเนาเอกสารที่จำเลยที่หนึ่ง อ้างส่งเป็นพยานในคดีอื่น โดยมิได้นำสัญญาซื้อขาย และต้นฉบับแจ้งการครอบครองที่ดิน มาแสดงต่อศาล
อ่าครับ
แม้จำเลยที่หนึ่งจะมีสำเนาซึ่งเจ้าหน้าที่ศาลลงชื่อรับรองสำเนาถูกต้อง ก็ไม่อาจรับฟังแทนต้นฉบับได้เพราะมิใช่สำเนาเอกสารซึ่งมีผู้มีอำนาจได้รับรองความถูกต้องแล้ว
อ่า โอเคครับ
นั่นหมายความว่าโดยปกติวิชาชีพทนายความ รู้อยู่แล้วว่าต้นฉบับเท่านั้น ที่จะนำมาสืบได้
ครับ
หรือไม่ต้องเป็นสำเนาเอกสารที่เจ้าหน้าที่ที่มามีหน้าที่รับรองครับตรงนี้ก็เลยเป็น เป็นเรื่องแพ้คดี
อ่าครับผมโอเคไม่เป็นไรขออนุญาตขออนุญาตดูนะ
นะครับโอเคทีนี้ครับผมผมผมมอบให้ครับโอเค
อ๋ออ๋อขออนุญาตนะ
อันนี้คือสองข้อหนึ่งครับครับครับ
อ่าต่อคนหนึ่ง
และทีนี้พอเสร็จแล้วก็เลย มีการให้ให้จำเลยรับสารภาพ ครับ แต่ศาลได้วินิจฉัยตรงนี้นะครับ
โดโด
วินิจฉัยว่าว่าผิดว่าผิดแล้วแหละครับ
อันนี้คือคดีถึงที่สุดแล้ว
ถึงที่สุดแล้วถึงที่สุดแล้ว
ถึงที่สุดแล้วถึงที่สุดแล้วโอเคเดี๋ยวผมผมจะมีใครใหม่อยู่ครับ
อ่าผมเกี่ยวแล้ว
อืม
อ่าของใครแม็กเลย
ผมยังมีใครแม็กอยู่
ทีนี้พอพอมาตรงนี้นะฮะ
ไอ้โรสมาฟังไอ้โรส
หลังจากนั้นก็คือ เอกสารตัวนี้แบบสคหนึ่งก็คัดจากสำนวนคดีในศาลไปร้องนะครับ ไปร้อง
รถฟังรถฟังรถฟัง
แล้วก็ทางคุณพรพิรมก็เป็นคน
โอเคผมไปลงเป็นสศูนย์ป่าไม้เดิม
นั่นตอบ อ่าดูดอกไม้นะครับ
อ่าครับผมโอเค
แล้วก็ในวันที่ไปร้องนะครับ มีการถ่ายทอดสดนะครับไปดูในคลิปด้วยซึ่งเป็นสาธารณะแล้วครับชื่อ ฟอกเงินและขายที่ดินป่าสงวนนะครับอันนี้จะมีคลิปอยู่ในนั้นนะครับครับ
พี่ขออนุญาตดูอีกวันเดียวเนาะเพื่อจะเข้าสู่การตรวจสอบพื้นที่ตรงนี้เนาะ
โอเค ครับ ได้ครับได้ครับได้ครับ
ข้อสุดท้ายศาลสั่งให้รื้อถอนไหมครับ
ใช่รื้อถอนครับรื้อถอนครับ
อ่าอันนี้คือประเด็นที่เรามาวัน
ศาลสั่งนะ
รื้อถอนครับ
นี้
อ่าศาลสั่งรื้อถอนนะ
ส่วนเรื่องบุคคลไม่เกี่ยว
ครับ
อ่าโอเคอันนี้คือประเด็นที่ผมมาดูตามที่มีการร้องเรียนไปเนาะ
โอเคต่อจากนี้นิดหนึ่งครับหลังจากที่ท่าน
อ่า
อ่าต่อ
พูดนี้ หลังจากนี้แล้วเนี่ยนะครับ ทางนายประดิษฐ์นายชัยพลนะครับ
อืม
เอาแบบสคหนึ่ง ไปขอออกโฉนดนะครับ
เออ
เมื่อไปขอออกโฉนดเจ้าหน้าที่ที่ดินนะครับได้ตรวจสอบแล้วก็มีการออกโฉนดมาถึงที่ ในคำพิพากษาของศาล
เดี๋ยวต้องต้องพูดไปก่อนต้องออกออกโฉนดหรือยังหรือว่าเป็นการรับ
เฮ้ยออกได้เหรอ
ออกยา
คำร้อง
ออกมา
เป็นการรับ
ไปจนหมดแล้วครับ
ไม่ใช่เดี๋ยวอันดับแรกตามขั้นตอนเขามีเจ้าหน้าที่ดินเขามีขั้นตอนเขาอยู่แล้วเนาะตามประมวลกฎหมายที่ดินก็คือถ้าท่านมีหลักฐานสองข้อหนึ่งเนี่ย
ใช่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  ใช่
คือถ้าหลังจากปีห้าสามเนี่ยท่านไปฟ้องศาลต้องไปฟ้องศาลเพื่อให้ทางเจ้าพนักงานที่ดินรับคำร้องเพื่อรังวัดออกโฉนดเพราะฉะนั้นเนี่ยขั้นตอนของเขาอันดับแรกคือต้องมีการนำชี้ของเจ้าของแปลงที่ดินเป็นการรังวัดก่อนแต่ยังไม่ได้บอกว่าจะให้สิทธิ์จะได้สิทธิ์จะออกโฉนดนะอันนี้ต้องเข้าใจก่อนนะ
ใช่ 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 ใช่ถูกต้องถูกต้อง ใช่
อันนี้คือข้อกฎหมายนะมันอย่างนี้ใช่
ต้องไปร้องต่อศาล ครับต้องไปร้องต่อศาล
ก็ก็คือพูดง่ายๆมันเป็นขั้นตอนอยู่เนาะมันอยู่ในขั้นตอน
อันนี้อันนี้คือข้ามขั้นตอนไปเหรอ ครับ เขาไม่ข้ามไม่ข้าม
ไม่ข้ามไม่ข้ามไม่ข้าม
เฮ้ยมันอยู่ในขั้นตอน
คือเจ้าที่ที่ดินเขาตรวจสอบแล้วที่ที่ผืนเนี้ย ก็เป็นพื้นที่ในสคหนึ่ง
ก็ยังไม่ได้สรุปดีกว่าผมบอกอย่างนี้ดีกว่าเนาะ
ยังไม่สรุปยังไม่สรุป
คือเจ้าพนักงานที่ดินสรุปหรือยังยังไม่สรุปเนาะมันต้องอยู่ในกระบวนการพิสูจน์สิทธิ์
ยังยังยังครับ
อย่างเงี้ย
เนาะเออต้องอยู่ในกระบวนการพิสูจน์สิทธิ์
ก็ โดยสันนิษฐานเจ้าที่ที่ดินจึงมามาวางหมุดไว้หมดแล้วครับ
การวางหมุดของเจ้าพนักงานที่ดินเนี่ยเป็นการนำชี้ของผู้ทำประโยชน์อ่านั่นแหละเราต้องเข้าใจข้อกฎหมายตรงนี้ก่อนเนาะอ่าโอเค
ครับ ครับโอเค โอเคเข้าใจ ตามนั้นครับโอเค
อ่ะเดี๋ยวท่านนี้ ตรงที่นี้
อ่า แล้วทีนี้ในส่วนของก่อนก็คือว่าหนึ่งหลังจากที่มีคำพิพากษา ในเรื่องนี้แล้วนะครับกับไล่นะฮะ แล้วก็ปรากฏว่า ทนายท่านหนึ่ง นะครับ ก็น่าจะไปถ่ายเอกสารในสำนวนนะครับ
อืม
ก็มีคำพิพากษานะครับ
อืม
ของศาลนะครับ อันนี้คือคำ
คือ นี่คือพื้นที่ตรงนี้ใช่ไหมคำพิพากษาตรงนี้นะ
พื้นที่ตรงนี้ครับพื้นที่ตรงนี้ครับ
อืม
พิพากษานี่เลย แล้วก็ ทนายท่านนั้นก็กับพวกเนี่ยนะครับก็ไปยื่นขอให้ป่าไม้ศูนย์ป่าไม้ตรวจสอบ นะครับ
ศูนย์ป่าไม้มุกดาหารนะโอเคครับผม
ใช่ครับตรวจสอบตรวจสอบโดยมีอ้างถึงนะครับคำพิพากษาคดีอาญาที่เก้าเจ็ดหนึ่งคือคดีที่ที่แปลงนี้นะครับ
ครับ
ครับแล้วต่อมาก็มีลำดับสามคือคำเบิกความ พยานจำเลยของนายประดิษฐ์ซึ่งไปเป็นพยานในคดีนี้
ครับ
ในฐานะผู้ขายแล้วก็เป็นเจ้าของสคหนึ่งนะครับ
ฟังนะครับฟัง
ครับผม
ครับ แล้วก็ข้อสี่นะครับ สำเนาเอกสารแจ้งการครอบครองสคหนึ่งอันนี้คัดมาจากศาล
ครับ
นะครับ ไปร้อง ให้ตรวจสอบแล้วก็เรื่องฟอกเงินนะครับกับศูนย์ป่าไม้นะครับ
ครับผม
ทีนี้ผมขอเรียนอย่างนี้ในคำพิพากษาหน้าที่เก้าเนี่ยนะครับ
อ่า
เหตุที่แพ้คดีคดีคดีนี้นะครับ จำเลยที่หนึ่ง คือนายชัยพลเป็นจำเลยที่หนึ่ง
อ่าครับผม
นำสืบพยานอ้างว่าซื้อที่ดินมาจากนายประดิษฐ์นั้น จำเลยที่หนึ่งมีเพียงสำเนาแบบแจ้งการครอบครองที่ดินเอกสารหมายรอสี่ก็คือแบบครอบครองสองข้อหนึ่งนะครับ
โอเคโอเคครับครับ
ซึ่งเป็นสำเนาเอกสารที่จำเลยที่หนึ่ง อ้างส่งเป็นพยานในคดีอื่น โดยมิได้นำสัญญาซื้อขายและต้นฉบับแจ้งการครอบครองที่ดิน มาแสดงต่อศาล
อ่าครับ
แม้จำเลยที่หนึ่งจะมีสำเนาซึ่งเจ้าหน้าที่ศาลลงชื่อรับรองสำเนาถูกต้อง ก็ไม่อาจรับฟังแทนต้นฉบับได้เพราะมิใช่สำเนาเอกสารซึ่งมีผู้มีอำนาจได้รับรองความถูกต้องแล้ว
อ่า โอเคครับ
นั่นหมายความว่าโดยปกติวิชาชีพทนายความ รู้อยู่แล้วว่าต้นฉบับเท่านั้น ที่จะนำมาสืบได้
ครับ
หรือไม่ต้องเป็นสำเนาเอกสารที่เจ้าหน้าที่ที่มามีหน้าที่
นี่ครับ เอฟ ซี ครับ ตาสว่างหรือยัง ไม่ทำงาน ไม่ตามเรื่อง ไม่ตามราว ตามแต่อย่างอื่น ชอบไปซื้อหม้อ หม้อหุงข้าว อะไรอย่างเงี้ย จนถ้าคดีนี้ถ้าเอาไปตามเรื่องสคหนึ่ง เอาไปยื่นต่อศาลไคฟงเนี่ย พญานาคเราคงไม่ต้องย้าย หรอกครับ ถูกต้องไหมครับ ชัดเจนนะครับ พี่ ชัดเจนนะครับ